ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านครับ หัวข้อธรรมตามรอยสมเด็จโตวันนี้ขอเสนอในหัวข้อที่ว่าโรคระบาดนี้ก็เป็นวิญญาณอย่างหนึ่งที่เรามองไม่เห็น การที่มนุษย์นั้นจะอยู่รอดปลอดภัยในยุคเข็ญนี้ต้องมีจิตที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัย โรคระบาดนี้ก็เป็นวิญญาณอย่างหนึ่งที่เรานั้นมองไม่เห็นมากับอากาศก็ดีติดต่อมาทางอาหารก็ดีทางมนุษย์สู่มนุษย์ก็ดีทางสัตว์ก็ดีนี่เรียกว่าเป็นวิบากกรรมทั้งนั้น ขอให้ได้มีสติได้รู้ไม่ว่าเรานั้นจะไม่ป่วยด้วยโรคนี้ตายเราก็ต้องตายอยู่ดีก็ขอให้การเจริญสติก็คือการระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆอานิสงส์ของการระลึกถึงความตายอยู่บ่อยๆนี้จะทำให้เรามีสติตั้งมั่นเมื่อมีสติตั้งมั่นแล้วเราจะมีสมาธิเกิดขึ้นอยู่ในตัวการที่เราอบรมบ่มจิตเจริญทานศีลภาวนาอยู่เป็นนิจการที่เราระลึกถึงความตายนี่เป็นยอดของธรรมย่อมทำให้สติเรานั้นตั้งมั่นความหดหู่ความเศร้าหมองใดๆมันจะคลืบคลานออกไปเอง ดังนั้นการที่บุคคลใดก็ตามที่มีจิตที่หดหู่ที่มีจิตใจที่เศร้าหมองหรือว่าเรียกว่ามีความซึมเศร้าของจิตก็ดีหากเรามีโอกาสไปวิหารโบสถ์ใดก็ดีมีห้องพระห้องเจ้า มีรูปพระพุทธรูปก็ดีให้เราเพ่งมองพระพักตร์ของท่านในขณะที่จิตเราเพ่งมองหน้าพระพักตร์ของท่านกระแสอำนาจแห่งบารมีจะช่วยอนุเคราะห์เกื้อกูล ให้จิตใจเรานั้นคลายจากเวรจากกรรมได้ย่อมทำให้เราเข้าถึงตัวสตินั่นเรียกว่าจิตเราได้โน้มเข้าไปหาองค์พระพุทธองค์พระธรรมองค์พระสงฆ์โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นโลกนี้หรือว่าโลกไหนๆถ้าไม่อาศัยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วไม่มีที่พึ่งอื่นเลยที่จะเป็นสารณะรับรองความปลอดภัยไม่มี ดังนั้นการที่โยมทั้งหลายหรือว่าสัตว์โลกก็ดีได้โน้มจิตโน้มกายวาจาใจได้มาอาศัยอำนาจแห่งพระรัตนตรัยได้มาเจริญทานศีลภาวนาเป็นยอดของบุญที่สุดแล้ว ดังนั้นเมืองสยามนี้ที่เราได้อาศัยอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่สงบนักแต่ก็ยังถือว่าปลอดภัยอยู่โลกนี้ที่เราอยู่นี้ของยุคขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมณโคดมนี้มันเรียกว่าเป็นกาลียุคแล้วคำว่ากาลียุคนี้เป็นอย่างไรบุคคลทั้งหลายที่มีศีลมีธรรมนั้นไม่เสมอราบเรียบมีความกระด้างกระเดืองของจิตดังนั้นแลจึงมีจิตที่มีความชั่วมีความหยาบปนเปกันอยู่ ดังนั้นเมื่อศาสนาขององค์พระสมณโคดมเคลื่อนมาเลยกึ่ง 2,500 กว่าปีนี้ มันจึงเข้าไปสู่ในยุคมิกสัญญียุคมิกสัญญีเป็นอย่างไร ยุคมิกสัญญีเมื่อเลยกึ่งพุทธกาลแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่ามนุษย์นั้นจะเหลื่อมล้ำในศีลในธรรมเมื่อมนุษย์ทั้งหลายเหลื่อมในศีลในธรรมถือว่าไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีเฮลิไม่มีโอตัปปะไม่มีเมตตาธรรมแล้วก็เมื่อกรรมมันขาดจากการเป็นมนุษย์อสุรกายก็ดีมันก็เข้ามาสิงสู่มาห้ามหันฆ่าฟันกันอย่างนี้ ในขณะนี้แล้วเขาเรียกว่ายักษ์นอกศาสนากำลังจะประหัตประหารกันก็ย่อมทำให้มนุษย์ที่มีศีลมีธรรมนั้นก็พลอยเดือดร้อนไปด้วยดังนั้นแล้วไม่ว่าโลกจะอยู่ในยุคใดก็ตามขอให้เห็นว่าโลกทั้งหลายที่มันเป็นอยู่มันเป็นปกติของมันเพราะโลกนี้แท้ที่จริงแล้วไม่ได้น่าอยู่เลย เหตุที่ว่ากล่าวอย่างนี้ก็คือการเกิดนั้นเป็นทุกข์อย่างยิ่งโลกใบนี้ก็เป็นทุกข์ได้แบกหามนุษย์ไว้มากมายทั้งดีและไม่ดีเมื่อโลกนั้นมันส่งอาการหนักเหมือนบุคคลทั้งหลายแบกหามสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสัมภาระรู้สึกว่ามันเริ่มหนักแล้วก็ต้องสลัดออกไปเป็นของธรรมดาเพื่อให้เกิดความสมดุลแห่งโลกธาตุนี้ ดังนั้นถึงบอกว่าการที่มนุษย์นั้นจะอยู่รอดปลอดภัยในยุคเข็ญนี้ก็คือต้องเป็นผู้ที่รู้จักพอรู้จักสันโดษมีใจใฝ่ในธรรมในศีลมีใจที่เชื่อมั่นในพระรัตนตรัยถ้าเราไม่มีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วก็ยากยิ่งนักที่จะอยู่รอดปลอดภัย ด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี้เมื่อจิตใครเข้าถึงแล้วย่อมทำให้จิตผู้นั้นได้รับความคุ้มครองจากกระแสของโลกวิญญาณ ของพรหมเทพเทวดาทั้งหลาย เมื่อจิตเข้าถึงมีไตรสรณะเป็นที่พึ่งเป็นสรณะแล้ว อำนาจของจิตนั้นเมื่อเราปรารถนาจะเมตตาปรารถนาจิตนี้มีความเมตตาความคุ้มครองนี้ไปเผื่อแผ่ผู้ใด ที่มีอุปนิสัย มีวาสนามีบุพกรรมต่อใครก็ตามนี้กระแสแห่งบุญกุศลความเมตตามันก็สามารถไปถึงกันได้ แต่ขอให้จำไว้หนึ่งอย่างว่าอันว่ากรรมนี้ไม่สามารถไปทดแทนกันได้ ดังนั้นบุญกุศลทั้งหลายที่เราทำเอาไว้คือความดีคือมันจะให้ผลรองรับเมื่อยามที่เรามีภัยแล้วมันก็กำลังจะเกิดอย่างนั้นให้โยมเห็นประจักษ์ว่าเมื่อมีภัยแล้วบุญกุศลที่ได้ทำไว้มันจะมาอุ้มชูอุปถัมภ์เราหรือไม่ ดังนั้นขอให้เชื่อมั่นในบุญกุศลความดีของตัวเราเองการที่เราทำบุญกุศลฝากไว้ในพระแม่ธรณีจะไม่สูญหายไปไหน แม้ว่าจะมีโจรผู้ร้ายมาขโมยไปก็ไม่สามารถเอาไปได้ ดังนั้นแล้วบุญกุศลนี้มันจะอยู่ติดกับตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติไม่ว่าเราจะไปบังเกิดโลกไหนก็ดี ไปจุติในโลกสวรรค์พรหมที่ไหนก็ตามบุญกุศลนี้จะตามติดไปรองรับ แม้ว่าเราจะเกิดมาโลกนี้มันก็ยังบ่มเพาะเป็นนิสัยวาสนา ให้เรานั้นมีนิสัยในการทำความดีสืบเนื่องไป นั่นก็คือการสะสมบารมีให้เข้าถึงกระแสในพระรัตนตรัยแสดงว่าบุคคลใดมีจิตมีกระแสเข้าถึงพระรัตนตรัยได้อย่างที่กระผมได้บอกไปนั้นก็จะได้ความคุ้มครองจากโลกธาตุจากเทพเทวดา ดังนั้นครับจิตผู้ใดมีเฮลิโอตปะก็เท่ากับจิตผู้นั้นเป็นเทวดาอำนาจแห่งจิตของผู้ที่เข้าถึงความเป็นเทวดาเป็นอย่างไรนั้น 1. เมื่อมีความทุกข์ร้อนจะมีทางออกมีคนมาช่วยเหลือ 2. เมื่อยามจะมีภัยย่อมมีลางสังหรณ์มีเทพมณิมิต 3. ย่อมทำให้บุคคลนั้นมีสติมีความละอายยับยั้งชั่งใจ ในการทำความชั่ว ดังนั้นการที่เรามีเฮลิโอตปะมีธรรมเป็นเครื่องอยู่นี้แล ก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีคุณวิเศษอยู่ในตัวดังนั้นเมื่อเรามีเฮลิโอตปะแล้วคุณวิเศษนี้ย่อมทำให้เราเป็นอริยบุคคลชั้นต้นได้ น้อมจิตเข้าไปหาในกระแสพระนิพพานคือพระโสดาบันได้ถ้าขาดซึ่งตัวละอายความเกรงกลัวต่อบาปแล้วการที่เราจะมาเจริญพานหรือว่าศีลก็ดีภาวนาก็ดีมันก็เป็นการยากยิ่งนัก เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องราวทางธรรมนี้ TRNTV นักข่าวเล่าเรื่องขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับที่มาเนื้อหาข้อมูลเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยสมเด็จโตสถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้ด้วยเพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนกิตติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ทีมงาน TRNTV ขอกราบขอบพระคุณครับ